สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับ วันนี้พบกับสหายฟิชชิ่งรีวิวนะ วันนี้เป็นซีรีส์ของ WEEBASS X-ONE นะครับ วันนี้เราจะมาทำการผ่ารอกด้านในดูองค์ประกอบภายในกันนะครับ หรือว่าคลิป internal component นะครับ เราจะมาลื้อภายในดูกันของเจ้า X1 ว่ามีองค์ประกอบแบบไหนบ้างแจ่มอย่างไรบ้างนะครับอ่ะไปครับ อย่ารอช้าไปชมกันดีกว่าครับไป มาครับวัยรุ่นเรามาชมองค์ประกอบแบบ 100% นะครับของเจ้า WEEBASS X-ONE กันเลยครับ กับคลิป internal component นะครับที่น้าหนวดนำแยกองค์ประกอบแบบ 100% มาให้ชมกันนะครับ จากแถบด้านซ้ายนะครับ ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ตรงนี้เป็นชุดแขนหมุนนะครับ หรือว่า handle นั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็นงานคาร์บอนนะครับ ลบขอบมาเรียบร้อยเลยนะครับ ถือว่าเก็บงานได้ดีนะครับ แล้วก็ที่ตัว knob นะครับ knob เป็น knob ยาง EVA นะ และก็มีลูกปืนให้นะครับ knob ละ 2 ลูกเลยนะครับ ฉะนั้นที่ handle เนี่ยมีลูกปืนถึง 4 ลูกเลยนั่นเองนะครับ ลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอ่ะเนี่ยอย่างนี้เลยนะครับ ถือว่าลื่นเลยแหละนะครับ แล้วก็มีแหวนบรรดาแหวนต่างๆนะครับ แล้วก็เป็น Star d e c นะครับ ตัวนี้เป็นงานอลูมิเนียมนะครับ นี่นะก็มีการทำสีแดงนะครับ แล้วก็ตัดด้วยการ เขาเรียกว่าอะไร CNC เหรอ น่าจะเป็น CNC แหละ กัดลวดลายนะครับ เป็นเนื้อสีของอลูมิเนียมนั่นเองนะครับ นี่ก็ถือว่าสวยงามนะครับ 5 แฉก แล้วก็เป็นแหวนสปริงนะครับ จากนั้นก็เป็นคลิกเสียงนะครับ คลิกเสียงแบบปกติที่เราเคยเห็นกันนั่นแหละนะครับนี่คลิกเสียงของ Star d e c ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นแหวนรองอีกชั้นหนึ่งนะครับ จนไปถึงแหวนตัวเล็กอีก 1 แหวนนั่นเองนะครับ นั่นก็เป็นนะครับรายละเอียดของ Handle นะครับ รวมไปถึงตัว knob ด้วยนั่นเองนะครับ ชุดที่2นะครับบริเวณนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือฝาปรับคอน spool นะครับ ซึ่งฝาปรับคอน spool ตัวนี้จะมีคลิกเสียงนะครับบิวติดไว้กับตัว ฝาห้องเกียร์นะครับ เดี๋ยวน้าหนวดพาไปดูอีกทีนะครับ ตัวนี้หนาเลยแข็งด้วยนะครับ เป็นงานอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ด้านล่างชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นลูกปืนนะครับ1ลูกนะครับกับบูชนะครับ แล้วก็ตัวลูกปืนกันกลับนะครับ ลูกปืนตัวนี้เป็นลูกปืนประคองเสาด้านบนนะครับ บริเวณแขนหมุนนะครับ แล้วก็บูชตัวนี้นะครับ สวมเข้ากับ ตัวลูกปืนกันกลับนั่นเองนะครับ ลูกปืนกันกลับตัวนี้เป็นแบบ 6 เม็ดนะครับนะลักษณะแบบนี้ใช้คู่กันนะครับ 3 ตัวนี้ต่อมานะครับเป็นชุดเฟืองขับบริเวณขับเฟืองตัวหนอนนั่นเองนะครับ นี่นะเป็นงานพลาสติกนะครับ แล้วก็มีตัวเฟืองสำหรับดีดตัวขาเตะตัวแป้นกด free spool นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นงาน กราไฟหรือเปล่าไม่มั่นใจค่อนข้างเบามากๆเลยนะ แล้วก็มีผ้าเบรกอยู่ชั้นบนนะครับ บริเวณนี้นะครับนะอีก1แผ่นนั่นเองนะครับนี่เซตนี้ก็มาคู่กันในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็วัสดุที่ให้มาก็ค่อนข้างพิเศษด้วยนะครับ อย่างที่บอกนะ มันไม่ใช่โลหะและไม่ใช่พลาสติกอ่ะมันเป็นเหมือน แผ่นกราไฟต์หรืออะไรสักอย่างนั่นแหละนะครับเนี่ยมาแบบนี้เลยครับมาต่อกันที่ชุดยกนะครับแล้วก็เมนเฟืองหรือว่าเฟืองพีเนียนนั่นเองนะครับชุดยกตัวนี้เป็นงานพลาสติกนะครับแต่ว่าไม่มีตัวเกือกม้าที่เป็นโลหะรองนะครับก็เป็นพลาสติกล้วนๆนะครับตัวนี้น่าจะเป็นงาน ABS นั่นแหละนะครับแล้วก็เฟืองทองเหลืองตัวนี้นะครับหรือว่าเมนเฟืองหรือบางคนก็เรียกว่าเฟืองพีเนียนนะครับก็เก็บงานมาได้อย่างเรียบร้อยนะครับนี่นะตัวสั้นๆแบบนี้เนี่ยแหละนะครับสำหรับเจ้า X1 ครับมาต่อกันที่ชุดผ้าเบรกนะครับชุดผ้าเบรกและแป้นกดเบรกต่างๆนะครับตัวนี้ก็จะมีผ้าเบรกอยู่3ชั้นนะครับโดยลักษณะเป็นเนื้อปลาเกนนั่นแหละนะลักษณะแบบนี้นะแล้วก็เป็นผ้าเบรกแบบเปียกนั่นเองนะครับอาจจะต้องใช้จระบีนะครับในการสร้างความชุ่มชื้นให้ผ้าเบรกด้วยนะครับแบบนี้นะครับมีทั้งหมด3แผ่นนะมีทั้งหมด3แผ่นกับกำลังเบรกสูงสุดที่เหมาะสมนะครับที่เจ้ารอกตัวนี้ให้มาก็คือ7กิโลกรัมนะครับแต่น้าหนวดคาดการณ์ว่ามันน่าจะเกินนั่นแหละนะครับก็มาพร้อมกับชุดกดเบรกนะครับ3ชุดเรียงกันตาม step ลักษณะแบบนี้เลยนะครับตัวต่อไปเป็นเฟืองขับนะครับตัวนี้เป็นงานอลูมิเนียมนะครับนี่น่าจะชุบแข็งมาเรียบร้อยแล้วแหละตัวนี้นะครับไม่งั้นเนี่ยไม่กล้านำมาใส่ในตัวรอกแน่นอนนะครับมันต้องแข็งแรงแน่นอนนะครับเพราะว่าน้ำหนักของรอกตัวนี้อยู่ที่180 กรัมเท่านั้นเองนะครับก็จะมีหลายจุดนะครับที่เลือกใช้นะวัสดุที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็ตัวเฟืองขับตัวนี้ก็เช่นกันนะครับเลือกใช้งานอลูมิเนียมที่มีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็เก็บงานมาได้เป็นอย่างดีครับมีคุณภาพแน่นอนส่วนต่อไปเป็นเสานะครับเสาแกนหมุนนั่นเองนะครับตัวนี้เลือกใช้งานอลูมิเนียมเช่นกันนะครับก็น่าจะมีการชุบแข็งมาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ที่ใต้เสานะครับมีล็อกด้วยตัวแหวนเกือกม้านะและยังมีลูกปืนนะครับที่อยู่ใต้เสาตัวนี้อีก1ลูกนั่นเองนะครับเสาตัวนี้มาแบบว่าไล่เบามาเลยนะครับน้ำหนักเบามากเลยนะก็ทำให้เจ้ารอกตัวนี้มีน้ำหนักแค่180 กรัมนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับแข็งแรงและยังมีน้ำหนักเบาด้วยนั่นเองนะครับกระจังหน้านะครับตัวนี้เป็นกระจังหน้าของ X1 นะครับดูจากเนื้อเนี่ยน่าจะเป็น ABS หรือไม่ก็กราไฟต์นั่นแหละนะครับดูจากเนื้อนะ น้าหนวดเองก็ไม่ชัวร์นะครับเรื่องของเนื้อวัสดุที่ก้ำกึ่งระหว่างงาน ABS กับงานกราไฟต์นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแค่รู้ไว้ว่ามันไม่ใช่โลหะเท่านั้นเองนี่คือกระจังหน้าของ X1 ครับต่อไปเป็นเฟืองตัวหนอนนะครับตัวนี้ให้มาเป็นโลหะนะครับน่าจะเป็นงานสแตนเลสหรือไม่ก็ทองเหลืองนี่แหละนะครับแล้วก็เคลือบมาเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ที่เฟืองตัวหนอนเนี่ยด้าน เฟืองขับพลาสติกเนี่ยตัวนี้ก็จะมีลูกปืนมาให้แล้ว1ลูกนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับตัวนี้ไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับเพราะว่าเป็นบุชพลาสติกที่ทำมาให้เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับนี่ก็คือเฟืองตัวหนอนที่แข็งแรงแน่นอนนะครับสำหรับ X1 ครับมาต่อกันที่ลายไกด์นะครับตัวนี้ก็เก็บงานมาเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็วัสดุของตัวลายไกด์เนี่ยนะก็มีการเคลือบนะครับเพื่อ สร้างความแข็งแรงนะครับในการเสียดสีระหว่างตัวสายกับตัว line guide มาเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็วัสดุอย่างที่บอกนะครับเก็บงานมาเป็นอย่างดีนะนี่ก็คือวัสดุสำหรับ line guide นั่นเองนะครับมาต่อกันที่ฝาปรับหน่วงนะครับตัวนี้เป็นฝาปรับหน่วงของ X1 นะครับซึ่ง X1 เนี่ยเป็นระบบหน่วงแบบเม็ดลา 6 เม็ดนะครับแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลางนั่นเองนะครับตัวนี้ก็ถือว่าออกแบบมาดีนะในการเปิดปิดนะครับมีระบบตัวกดตัวนี้นะครับแล้วก็หมุนลงแล้วก็เปิดออกได้เลยนะครับนะก็ถือว่าเป็นงานเนี่ยที่น้าหนวดเดาไม่ออกไม่มั่นใจมันเป็นงาน ABS หรือว่างานกราไฟต์นะครับแต่ก็เก็บงานได้ดีนะเรียบร้อยดีมากเลยนะครับส่วนลูกปืนนะครับเดี๋ยวน้าหนวดไปแจ้งรายละเอียดให้อีกทีนะครับสำหรับใครที่อยากทราบขนาดนะครับเดี๋ยวน้าหนวดจะแจ้งให้ทราบนะครับช่วงท้ายคลิปมาต่อกันที่ด้านฝาห้องเกียร์นะครับฝาห้องเกียร์ตัวนี้ก็วัสดุเดียวกันกับด้านฝาปรับหน่วงนั่นแหละนะครับแล้วก็ที่ปรับคอน spool นะครับก็จะมีลูกปืนอีกหนึ่งลูกนั่นเองนะครับแต่ว่า บอกตรงๆหาวิธีถอดไม่ได้นะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่สามารถถอดออกได้นะครับเพราะไม่รู้ว่าวิธีการถอดมันถอดยังไงนะครับเพราะมันไม่มีแหวนสปริงให้เลยนะครับก็เลยไม่รู้จะดึงออกยังไงแต่ไม่อยากไปงัดด้วยเดี๋ยวจะเสียหายนะครับแล้วก็บริเวณแหวนครอบนะครับฝาห้องเกียร์ตัวนี้นะครับเป็นงานอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ CNC นะครับแกะลวดลายเพื่อให้เห็นเนื้อของอลูมิเนียมนั่นเองนะครับอ่ะนี่คือฝาห้องเกียร์ของ X1 มาดูที่ตัวเฟรมกลางกันบ้างนะครับตัวนี้เป็นงานโลหะนะครับเก็บงานมาเป็นอย่างดีเลยนะครับเรียบร้อยดีแข็งแรงนะครับแต่มีน้ำหนักเบานั่นเองนะครับนั่นคือคอนเซปต์ของเขานะครับแล้วก็กลไกของชุดยกนะครับต่างๆตัวนี้ให้มาเป็นโลหะเลยนะครับมีสปริงปีกกาตัวเดียวนะครับไม่ต้องห่วงแข็งแรงอยู่แล้วนะครับแต่ว่าชุดกลไกต่างๆตัวนี้เป็นโลหะหมดเลยนะครับนั่นก็ยืนยันได้เลยว่าเซตนี้นะแข็งแรงแน่นอนนะครับกดกันไปกระหน่ำกดกันเข้าไปนะครับนี่คือคุณภาพภายในของเจ้า X1 สำหรับเฟรมกลางครับมาต่อกันที่ตัว spool นะครับที่ตัว spool เนี่ยก็จะเป็นงานอลูมิเนียมนะครับแล้วก็มีการเจาะรูไล่เบาต่างๆนะครับแล้วก็เป็นระบบหน่วงแบบเม็ดลานะแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลางนั่นเองนะครับแล้วก็มองแล้วสวยงามนะถือว่าค่อนข้างสวยงาม spool เฉพาะทางนะครับแกน spool นะครับความยาวรวมนะครับน้าหนวดวัดให้ชมกันนะครับจะอยู่ที่ โดยประมาณนะ63 มิลลิเมตรนะครับ63มิลลิเมตร diameter ของ spool นะครับนี่ diameter ของ spool อยู่ที่34มิลลิเมตรนั่นเองนะครับแล้วก็หน้ากว้างของ spool นะครับอยู่ที่26มิลลิเมตรนะครับนี่ก็คือขนาดของ spool เจ้า WEEBASS X-ONE ครับแจ่มๆกันไปเลยมาดูที่เขาควายกันบ้างครับเขาควายที่จะไปขับกับเฟืองตัวหนอนนั่นเองนะครับตัวนี้ใช้เป็นงานโลหะนะครับแต่ว่าตัวฝาเนี่ยนะครับเป็นงานพลาสติกนะครับก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแต่ว่าเขาควายนี่รับรองแข็งแรงแน่นอนถึงแม้ว่ามันจะมีปัญหานะครับทางค่าย WEEBASS ก็ มีบริการซ่อมฟรีอะไหล่ฟรี 1 ปีอยู่แล้วนะครับ ไว้ใจได้บริการหลังการขายแน่นอนอยู่แล้วนะครับอ่ะนี่คือเขาควายครับ มาที่หัวใจสำคัญของรอกทุกตัวนะครับรอกเบสหยดน้ำเนี่ยแหละนะครับ นั่นก็คือลูกปืนบริเวณด้านฝาปรับหน่วงแล้วก็ที่แกน spool นะครับสำหรับหลายๆคนนะครับที่อยากจะไปอัปเกรดนะ แต่ต้องบอกก่อน 2 เม็ดเนี่ยเป็นลูกปืนที่มีคุณภาพสูงอยู่แล้วนะ เป็นลูกปืน NMB เกรดญี่ปุ่นเลยนะครับ เพราะว่าเป็นของจากญี่ปุ่นนั่นเองนะอ่ะตัวนี้นะครับด้านฝาปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับ ขนาดจะอยู่ที่3คูณ10คูณ4นะครับ แล้วก็ที่ด้านแกน spool นะครับก็จะอยู่ที่5คูณ11คูณ4นั่นเองนะครับ ใครที่อยากไปอัปเกรดก็จัดกันไปได้เลยนะครับ ขนาดน้าหนวดวัดให้เรียบร้อยแล้วครับผม จากสเปคตรงนี้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนิดนึงนะครับว่าสเปคของลูกปืนนะครับที่บอกว่า 10บวก1เนี่ยจริงไหมนะครับที่ knob นะครับสองข้างนะครับ ข้างละ 2 ก็เป็น 4 แล้วนะครับ ที่แกน spool นะครับก็เป็น 5 นะครับ ที่ด้านฝาปรับหน่วงก็เป็น 6 นะครับ มาต่อที่ประคองเสาด้านบนนะครับก็เป็น 7 นะครับ แล้วก็ที่ปรับคอน spool นะครับก็เป็น 8 นะครับ แล้วก็ที่ด้านใต้นะครับ เสาตัวนี้นะครับ เสาแกนหมุนนะครับก็เป็น 9 นะครับ แล้วก็ที่เฟืองตัวหนอนนะครับมีอีก 1 ตัวก็เป็น 10 นั่นเองนะครับ นี่ก็คือ 10 เมตรของแบริ่ง 2 ทางนะครับ แล้วก็บวก 1 ก็คือลูกปืนกันกลับนั่นเองนะครับ ฉะนั้นสเปคของลูกปืนนะครับ 10บวก1มาเต็มครับ ตัวนี้ X1 เช็คสเปคกันอีกสักครั้งนะครับสำหรับ WEEBASS X-ONE นะครับ ตัวนี้อัตรา gear ratio อยู่ที่ 6.3 ต่อ 1 นะครับ ball bearing ที่ให้มา 10บวก1นะครับ ในจำนวนนั้นมีลูกปืน NMB 2 ลูกนะครับ ลูกปืนเกรดคุณภาพเลยนะครับกำลังเบรกสูงสุดที่เหมาะสมนะครับ อยู่ถึง 7 กิโลกรัมนะครับ น้ำหนักของตัวรอกนะครับ 180 กรัมเท่านั้นเองนะครับ Line Capacity นะครับ ความจุสายนะ ขนาดหน้าตัดสาย 0.26 เนี่ย จุได้ถึง 200 หลานะครับ หน้าตัดสาย 0.30 จุได้ถึง 120 หลานะครับ body frame กลางนะครับ เป็นโลหะนะ เบาแต่แข็งแรงมากนะครับ ระบบหน่วงเม็ดลาแบบ 6 เม็ดนะ ระบบหน่วงแบบแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลางนั่นเอง นั่นคือสเปคของเจ้า X1 ครับ และนั่นก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับ กับคลิป internal component นะครับสำหรับเจ้า WEEBASS X-ONE นั่นเองที่น้าหนวดรื้อแบบ 100%ให้ชมกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยในการเลือกตัดสินใจซื้ออุปกรณ์ตกปลาอีกสักหนึ่งรายการนั่นเองนะครับ คุณภาพเน้นๆกันไปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับ วันนี้ผิดพลาดประการใดลงไปในการบรรยายต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยแล้วกันนะครับ คลิปซีรีส์ของ WEEBASS X-ONE ยังไม่จบนะครับ ยังมีทดสอบภาคสนามอีกหนึ่งคลิปรอติดตามกันด้วยแล้วกัน วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายปุ๊บ